พระกิติกวาดตามองไปรอบๆ แม้จะบอกตัวเองว่าไม่กลัว แต่ความเงียบที่ปกคลุมโบสถ์ร้างกลับทำให้รู้สึกอึดอัด เขารีบซุกห่อสมบัติไว้ใต้ฐานพระประธานเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยรอยร้าว ก่อนจะยกมือพนมไหว้เหมือนเป็นการขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้ใจลึกๆจะไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดจริงๆ ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่างไม้ที่ผุพัง ทำให้พระกิติขนลุกเล็กน้อย เขาเร่งฝีเท้าออกจากโบสถ์ร้างโดยไม่หันกลับไปมอง คืนวันนั้น เขากลับมานอนที่กุฏิด้วยความรู้สึกโล่งอก แต่ก็อดระแวงไม่ได้ว่าสมบัติที่ซ่อนไว้จะปลอดภัยจริงหรือไม่ ยิ่งคิดก็ยิ่งกังวล แต่สุดท้ายความอ่อนเพลียก็ทำให้เขาหลับไป กลางดึก พระกิติสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกแปลกประหลาด เขาได้ยินเสียงแว่วๆดังมาจากที่ไกลๆ ฟังคล้ายเสียงสวดมนต์ ทว่าเสียงนั้นไม่ราบเรียบเหมือนเสียงพระสวดปกติ มันชวนขนลุกอย่างประหลาด พระกิตินั่งนิ่งอยู่ในความมืด หัวใจเต้นแรง พยายามเงี่ยหูฟังว่าเสียงนั้นดังมาจากไหน มันเหมือนจะดังมาจากโบสถ์ร้าง แต่เป็นไปไม่